Honda CR-V ปี ศูนย์แปด ราคาหน้าร้านเปิดตัวที่ สามแสนสองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาท รถครอบครัวพร้อมพาทัวร์ทุกที่นะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน เท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องเนยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเนยจะพามาชมน้อง CR-V คันนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะที่เราเห็นก็คือสีของน้องนะคันนี้น้องอาจจะมาในคันสีดำนะคะ แต่ว่าแถบด้านล่างน้องเนี่ยจะตัดไปด้วยสีเทานะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าของน้องเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็โคมเนี่ยเป็นโคมแท้โคมเดิมอย่างแน่นอนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องตัวแม็กแล้วก็ยางของน้องกันต่อเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของตัวแม็กของน้องเนี่ยน้องจะมาในขอบ สิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ยางคันนี้นะคะ มาในปี สองพันยี่สิบสอง กันเลยนะจ๊ะ ก็คือเป็นยางปีใหม่มากๆเลยเนาะ แล้วก็คันนี้ยังมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างอีกด้วยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวดวงใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังแถมมีบันไดยื่นออกมาให้อีกนิดหน่อยนะจ๊ะเนาะสำหรับตัวน้องคันนี้ พร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะที่มีมาให้กันแล้วนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกรถเนี่ยยังเป็นของเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยนะคะ แล้วก็ยังมีตาโรงงานอยู่อีกด้วยนะคะ ส่วนตัวเบ้ามือจับเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะคะเนาะสำหรับตัวนี้ก็เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับในตัวนี้นะคะ แล้วก็ในปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเห็นอย่างแรกเลยก็คือน้องสปอยเลอร์ของน้องนะคะเขาก็มีมาให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเนี่ยจะอยู่ในทางในตัวรถนะคะ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนไร้ฝ้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยจ้า มีคาดโครเมียมมาให้เนาะเหนือป้ายทะเบียนนะคะสำหรับตัวน้องคันนี้ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก สี่ จุด พร้อมกับไฟทับทิมอีกหนึ่งคู่นะคะ เดี๋ยวทีนี้น้องเนยมาเปิดให้ดูกันดีกว่านะคะ ว่าด้านในของน้องน่ะจะเป็นยังไง นี่เลยนะคะ ก็ระบบประตูด้านหลังเนี่ยน้องก็จะเป็นแบบตัวโช้คแล้วนะคะ แล้วก็ข้างในของน้องเนี่ยก็คือมีพื้นที่เก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะตัวน้อง CR-V คันนี้สามารถพับเบาะได้เลยนะคะ คือพับได้สามจุดเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็มีพื้นที่เก็บของมีพรมมารองไว้ให้นะคะ แล้วก็แม่แรงยางอะไหล่ของน้องนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของตัวด้านล่างของรถคันนี้กันเลยนะคะ ก็จะได้รถแบบสวยๆวิ่งอย่างนี้ไปใช้งานกันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ทางเราก็ได้ทำการเช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฉีดน้ำยากันสนิมให้แล้วด้วยนะจ๊ะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวด้านในของน้องกันเลย เข้ามาในส่วนของตัวด้านในของคันนี้นะคะ น้องก็จะเป็นสีทูโทนก็คือสีดำตัดกับสีเบจนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวประตูนะคะ น้องก็จะตัดสีดำกับเมทัลลิกมาให้ และน้องก็ออกแบบที่จับประตูมาให้ใช้งานง่ายด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวเรื่องกระจกเนี่ยก็เป็นกระจกแบบปรับไฟฟ้านะคะ มีออโต้มา ให้หนึ่งบานก็คือบานคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยของน้องนะคะ ก็เป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ก็คือยังสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ มีลูกเล่นนู่นนี่นั่นให้เล่นอีกหลากหลายเลยนะคะ แล้วก็คอนโซลหน้าน้องเนี่ยมีพื้นที่วางของได้จริงนะคะ ก็คือสามารถวางของได้ใช้งานได้จริงเลยนะคะ แล้วก็มีแอร์ตรงกลางมาให้อีกหนึ่งคู่พร้อมกับไฟฉุกเฉินตรงกลางนะคะ แล้วก็ถัดลงมานะคะในคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงเนาะน้องก็รับหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่า ยู เอส บี นะคะ ก็ยังสามารถเชื่อมกับบลูทูธอีกด้วยนะคะแอร์เนี่ยน้องก็มาในแอร์ออโต้แล้วนะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลืมแจ้งไปว่าคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะสีเบจทั้งคันเลยนะคะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะคะสำหรับฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวเบาะคันนี้เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็สามารถปรับแบบสบายๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะคะเนาะแล้วเดี๋ยวข้างหลังเนี่ยในเบาะของตัวด้านหลังเนี่ยเขาก็พับเบาะได้ใช่ไหมอย่างที่แจ้งไป แล้วก็มีที่พักแขนแล้วก็มีที่ใส่ขวดน้ำแก้วน้ำมาให้อีกนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลกลางตรงกลางฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหน้านะคะ น้องก็จะมีช่องใส่ของมาให้สองช่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้วน้ำหรือขวดน้ำนะคะ แล้วก็ยังจะมีช่องที่ใส่ของเก็บของไว้ได้อีกด้วยนะคะสำหรับในตัวนี้เนาะ ฝ้าเพดานของน้องคันนี้นะคะ ไม่มีรอยเจิมเลยนี้ก็คือแจ้งไว้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็บังแดดนะคะ ยังสามารถใช้งานได้ปกติแถม ยังมีกระจกมาให้อีกด้วยนะคะสำหรับในบานฝั่งคนขับเนาะแล้วก็มีไฟตรงกลางมาให้อีกสองดวง มีที่ใส่แว่นมาให้นะคะ แล้วก็มีไฟกลางเก๋งมาให้อีกหนึ่งนะคะ ก็คือครบครันกันไปเลยนะคะสำหรับในรถคันนี้นะคะ ใครที่อยากได้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อเลย ในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้นะคะ น้องก็ยังเป็นเครื่องเดิมๆอยู่เลยนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยน้องยังมีจุดแต้มสีแล้วก็พวกเม็ดอาร์คใดๆอะไรยังไงก็ยังอยู่ครบเลยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ที่ใส่ของเหลวของน้องเนี่ยก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติใช้งานได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวน้องคันนี้มี เอ บี เอส หรือว่าจุดกระจายแรงเบรกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยไปให้อีกหนึ่งระดับนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ทางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงตัวนี้ยังเป็นของเดิมๆอยู่เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาเลยที่ช่องทางนี้นะคะ ทางเรามีการรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลให้กับคุณลูกค้าขาด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีบริการฉุกเฉินช่วยเหลืออีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวในวันนี้น้องเนยก็ต้องขออนุญาตลาพี่ทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ ลืมแจ้งไป คันนี้มี book service กับกุญแจสำรองให้ด้วยนะ